มีด มีดที่หึงเอามา
ปูดองมาแต่ไสคืองามครับ
โอ้ย
เอง
อานั่ง
แซ่บแซ่บ อืม
อานั่งดองไว้หัวอันนั้น จงไปไผละวัน
ใช่ อืม
มาขัวปูกินกับตำถั่วพะนะพี่น้อง ครัวอีสาน บ้านเฮาครับ
อุ้ยหวานหวาน หวานหรอก
หมูนี่ได้กินโดนนี่
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
นี่ครับ
อืม
คนว่าขัวให้น้ำบกว่าเตี้ย
อืม
อานั่งดวงใส่กระเทียมดวง
ปูพ่อแล้ว อาหารวิถีอีสาน อืม
พูดใส่
ปาด ของแท้ตัวนี้
นอน
แม่นอยู่ หม้อเด้หม้อดิ
ปลาแดกบองปลาแดกบองของแท้
ห้วยห้วยห้วย
มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหยังก่อนมื้อนี้
ออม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 
มื้อนี้เมนูอ่อมนะครับผม เพื่อนๆชมกันไปเรื่อยๆครับ
เอาแม่เอาออกให้หยัง
บรรยากาศบ้านๆทาง ร้อยเอ็ดครับครอบครัวของ ครัวเกษตรอินดี้ครับ ก็สิถ่ายบรรยากาศ จังซี่เนาะครับผักสดๆจากสวนเลยครับปลอดสารงามอีหลี
ของแม่เฮ็ดอ้อมเด้อให้แม่เฮ็ด
โอเค
บรรยากาศช่วงสายๆเนาะครับผมอยู่ทางร้อยเอ็ดกะ อากาศเย็นเย็นลมวีวีเลยครับ มาเฮ็ดกับข้าวยามมื้อเช้ากัน โอ้ยปู เลี้ยงดีครับ
เออข้างอะข่อยนี่ให้มันฮ้อนข่อยสิอ้อมบัดนี้ข่อยสิอ้อม
เมนูอ่อมครับมื้อนี้ครับ ผักงามผักงามดี
ไอ้กุ้งจะทายไปเนี่ยเฮ็ดเป็นเนี่ย
ไม่เฮ็ดไม่เฮ็ดเตี้ยเฮ็ดบ่เป็นขาล้น
มันบ่มามันบ่มา ไปเว้านำแม่มันดอก ออมด้วย มันจังแซ่บ แม่นมันสิหากินแต่จุกจุกจิกจิก ไปสู่เขาให้อีกนะ เอาแม่นใส่หมดนั่นล่ะ บ่ซั่นสิเอา บ่ซั่นก็ปาด ของมีไข่มันถือดินแมันวะ ของมีไข่มันถือดินแมัน อันนี้ถ่ายนี่แล้วไปถ่ายนั่น
เป็นไง
บ่แม่น
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอ้ยอันขัวแบบนี้มันก็บ่ได้กินดู แซ่บ รสชาติแบบ อยู่บ้านอีหลีอีหลอ อืม
อ้อมไอ้อ้อมเฮานี่อ้อมแบบบ้านเฮา อ้อมแบบบ้านเฮา
อืม
โอเคเลยเห็นปะ
อืม อืม พ่อไป
อันนี้พ่อว่า
ไม่ธรรมดา บ่กล้องน่ะต้องใกล้เป็นสีหนักๆแน่อยู่
ไปดอก
พ่อเอาไปมา
ทะลึ่งแล้วแต่กันบ่ต้องใส่บักนาว
สิ้น ไป
ใส่ให้พอดีนะเจ๊ะ
โอ้ไม่
โอ้ปูดอง
ตัวใคร
อืม
ตำหยังอัน นี่ไอ้ใช่น้ำเต็มเดี๋ยวนี่
ได้
สูตรลุงเดี๋ยวนี่
พอแล้ว
ใส่ไรปานนี่บ่
เออมันบ่เข้มเลยของอานางน่ะ
ดองบ่เข้มดองใส่กระเทียมดองกับ
เออ
แล้วเรียบร้อยครับตำถั่ว
เขาเอิ้นว่า ตำถั่วไอ้อิหยังเกาะสีม่วงแหม ตำถั่วข้าวก่ำ
ตำถั่วปีบ่
กาดขาวคนเอาไปเลี้ยว
ตำถั่วข้าวก่ำ
ตำถั่วปีนะครับ
ไทยเอาเรื่องหนองเท่าไหร่พวกกันไทย
โรยด้วย
อืม มาทำ YouTube จั่งซี้ล่ะยูทูบเบอร์
เสียบๆเลยครับผม แล้วเรียบร้อยแล้ว
อืม
แม่พี่น้อง โอ้
มันมีหยัง มันมีหยังมากบ่ มันต้องมีหยังมากมาย
เข้มแล้วแต่เบิ่ง
เฮ็ดทั้งนั้นล่ะ โอ้ยเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ดอก
แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องอาหารทางอีสานเฮา แซ่บๆเลยครับ กินกับหยังก็แซ่บ อาหารอีสาน ข้าวเหนียวยังถือกันดีครับ มื้อนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม
เอาน้ำเยอะๆแน่ล่ะ
ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชม ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อครับผมมื้อนี้